ไล่สามมันจะ buff อ่าการ์ดใน deck เราเนี่ยมีสามใบใช่ไหมครับ มี Aphelios มีผีเสื้อ แล้วก็มีไล่สามใช่ไหมครับ ไอการ์ดไล่สามก็คือว่าเมื่อลงสนามปุ๊บ summon ลงมา มันจะบวกสามบวกสาม ให้กับการ์ดสามใบ เออให้กับการ์ดสามใบใน deck เรา ซึ่งเรามีสามใบเท่ากับว่าทุกตัวบวกสามหมด ไม่ว่าจะเป็น Aphelios ผีเสื้อแล้วก็ตัวมันเองที่อยู่ใน deck เออ นั่นแหละครับ ก็คือถ้าเราหาไล่สามมาลงรัวๆได้เมื่อไหร่ อย่างเมื่อกี้เราลง turn สาม turn สี่ใช่ปะล่ะ เท่ากับว่า เท่ากับว่ามันจะ buff buff โหดไง แล้วเราเรียกผีเสื้อมาเร็วก็จะดีนะครับ deck นี้พี่ให้มา เออชอบอ่ะ deck นี้พี่ให้มาว่ะ โอเคครับ ผมจะจั่วรัวๆครับ อีกฝั่งโคลิน่าไม่ใช่เขาเรียกว่า เอ่อ อ๋อ ก็เปลี่ยนเอา ก็เปลี่ยนเป็นคินเดดแหละ เปลี่ยนเอาคินเดดออกใส่วาย
You point, I shoot.
โอ้โห
What do you make of that?
เนี่ยแหละพรสวรรค์ของการเล่นการ์ด <laughs> ถ้ามัน curve อย่างนี้ตลอดเดี๋ยวกูว่า deck มันก็เก่งแหละไอ้สัตว์ เอออาจจะใส่โคลิน่าเพิ่มก็ได้มั้ง หรืออาจจะแค่เปลี่ยนเอาคินเดดออกใส่เป็นวายมา ไม่รู้ว่ะ หรืออาจจะใส่โคลิน่ามาก็ได้ deck นี้พี่ให้มา เฮีย deck นี้พี่ให้มาว่ะ กูได้คลิปลง YouTube แล้ว <laughs> ชื่อคลิป deck นี้พี่ให้มา
That's new. You're provoking it.
อืม เดี๋ยวเราฆ่าตัวเอง แล้วก็อันนี้ได้สองมานา เฮียปาโง่ไอ้สัส เอามาก่อน แล้วเดี๋ยวเราพิดิกหนึ่งใบ เฮ้ยโอ้จบแล้ว
Odd behavior.
เด็กผีเสื้อนี่เองใช่ จัวเก่งยิ่งหายเลยสัตว์แน่นอนอยู่แล้ว ฝึกมาเยอะ ฝึกมาเยอะ โอ้โหกูบอกเลยตัวเท่าบ้าน ตัวเท่าบ้านอ่ะบอกเลยนะเจ้อ่ะ ไม่ใช่เจ้ดิ เพื่ออ่า เฮ้ยเราไม่ buff โดนเจ้ด้วยนะ ไม่ buff โดนเจ้ด้วยนะแสดงว่าไป buff ไป buff ซ้ำอ๋อแสดงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ buff เป็นชื่อการ์ดเว้ยมัน buff เป็นการ์ดเว้ยอย่างเมื่อกี้ถ้ามันเป็นนับชื่อแสดงว่าตัวนี้ต้องถูก buff ถูกป่ะแต่กลายเป็นว่าแสดงว่ามันไป buff ผีเสื้อ Aphelios ซ้ำๆเว้ยเออเมื่อกี้ ผมไม่อยากให้มันได้จั่วว่ะผมยิงเฮ้ยแต่ใบนี้ disable keyword ก็ใช้แก้เรือได้นี่ถูกป่ะ เฮ้ยถ้างั้นไม่ดีกว่าวะ
Tamper proof.
ถ้างั้นปล่อยแม่งไป เอาไว้แก้เรือได้นี่ถ้างั้น ไอ้เฮียแล้วตอนนี้ อยู่ไหนอะตอนเนี้ย keyword เอาไม่ได้เหรอ สรุปมันไม่ได้เหรอวะ ไม่ใช่ความสามารถเรือไม่ใช่ความไม่ใช่ keyword เรือมันเทคอ๋อเออว่ะเออเรือมันเทคนี่ว่ะโอเคไม่เป็นไร ลืมลืมลืมแต่ฟิลอกูมาละ ไม่สนตอนนี้กูไม่สนใจละกูไม่สนใจกูได้ mana อีกสองด้วย กูเคสเซนดัมมาละ แน่นๆ
Brighter the light, the stronger your shadow.
โอเค best deck from บุญนูป่ะ เอ่อ save ไม่ต้องหรอก เอาไอ้นี่มาดีกว่า big boy อะ
A crescent path opens before us.
ที่มีเงินเป็นล้านน่ะ big boy ที่มีเงินเป็นล้านน่ะรู้จักเปล่า แล้วกูมาแบบแน่นๆไง มาแบบแน่นๆน่ะ มาแบบรุ่นใหญ่อะ แล้วกูได้ตีทะลุไหมอะ ตีทะลุได้ปะ เฟียซัม โอ้ my god เฟียซัมดิ มึงต้องโดนสิบอะเธอเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เรายิงมันได้นี่หว่า แล้วถ้ามันไม่มีตัว Attack สามเนี่ยเอ้ยน่าสนว่ะ แม้ว่ามันใจนี่ไปแล้วแต่แบบ น่าสนว่ะผมว่า หรือว่าเราลด Attack ไปเลยวะ มันจะแก้ได้ป่าวะถ้าเราลด Attack อะ
Believe, Aphelios.
มันมีอะไร buff ป่าวะเด็กเด็ก มันไม่มีอะไร buff ป่าวะ
Find peace in the quiet fell
เออไหนลองดิไป
still.
<laughs> Deck นี้พี่ให้มาว่ะ กูได้ไฮไลท์ลง YouTube แล้ว
The moon is born anew.
เชี่ ย บุญนูบขายมาว่ะเรื่องนี้ ใช้ได้ว่ะ ใช้ได้ดิเฮียเจขึ้นสามตัว เก่งสัตว์สัตว์ อ่า deck deck มีตัว S ครับผม เดี๋ยวกูต้องไปเอา tag นั้นออกแล้วว่ะไอ้เชี่ย tag ของ Magic the Gathering โอเค ข้อดีของผีเสื้อขึ้นมือคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันจะไม่ขึ้นมาอีกไง เจ้ต้องการเจ้ไง ตอนนี้ เจ้ขึ้นแต่ buff ไม่ buff ผีเสื้ออ้าวจริงๆผมว่าขอแค่เจ้ขึ้นอ่ะ buff ตัวอะไรก็ได้นะ buff ตัวเองก็ได้นะ สุดท้ายแล้วเราต้องการเราต้องการ over stat อ่ะเราต้องการตัวใหญ่ ตัว over stat อ่ะในความรู้สึกผมนะ มันต้องแบบนี้ดิวะ มันต้องแบบนี้ ไม่ดีอันนี้ไม่ดี ไม่น่าเลยว่ะ หรืออาจจะไม่ลงดีกว่าวะเสี่ยงจั่วได้
That's new. You're provoking it.
ไงจ้าไงจ้า ยังยังไม่หลุดเรื่องนี้อีก อีกตาขออีกตา อีกตาอีกตา จิตเค จั่วมา
Embrace the night, Aphelios.
มา ไอ้หนู มาละไอ้หนู
Crescendo.
นี่ไง มาแล้ว เป็นไง เป็นไง งง มึงงงเนี่ยมึงเจอเด็กกูไปการเล่นจาวาน งงเด็ อ้าว มานาหมดแบบนี้ เอาจั่วดีกว่า ขอฮิวก่อนละกัน จัดไปสี่เกมชนะรวดอะดิใช่ป่ะ สบายสบาย
Demacia, now and forever.
เออเช็ด แรงล่วง เอ่อ
Find peace in the quiet, Fel. It's just us.
เดี๋ยวเราน่าจะ น่าจะแบทชั่นนะ
See us out.
เราน่าจะได้การเลนฟรีมั้ง ไม่ได้นี่หว่า การเลนบัฟนี่หว่าเฮ้ยกูลืม เออ หกหมดว่ะ ปล่อยไป ไม่ได้งั้นเล่นผิดว่ะ เชื่อเออผมเล่นผิดว่ะ ถ้างั้นเมื่อกี้ผมว่า เฮ้ยแต่ก็เคลียร์ได้อยู่นี่หว่า เสาไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคจั่วมาได้สตัน ผีเสื้อลงไปก่อนเลย สตัน สตันนี่แล้วกันเนาะ
Help! Somebody help!
แล้วเราหยิบ อิน
Graviton.
เอ่อ
They appeared out of nowhere.
โอเคแล้วก็จะฟลิป
My strength is yours. The moon speaks, Aphelios. You are its voice.
เท่ชิบหาย ได้แปด ได้สี่ ก็ต้องเอาตัวนี้มารับมั้ง แล้วเดี๋ยวเราเปิดมานาสี่แบทชั่นไว้ เนี่ยเราตีเลย โดนอะไร ว้าว อืม
For every face, a weapon.
เรายิงเพื่อ เพื่อเราจะไม่โดนดีไวไม่โดนในบาเรีย แล้วถ้าตีไปมันน่าจะรับด้วย มันน่าจะไม่กล้าตีอะอย่างเงี้ย อืม ไม่หยิบสตันเหรอ นี่ไง ผมผมไม่นี่สตันไว้แล้วไง ผมเลยไม่นี่สตันไง
They will know.
คืออาวุธอันก่อนอ่ะมันผมหยิบสตันไว้แล้วไง อันใหม่ผมเลยหยิบยิง พอมันยิงเสร็จแล้วเราได้สตันไง แล้วถ้าเราสตันอันนี้เราจะได้สตันอีกทีนึงใช่ป่าวะ อ๋อไม่เราได้เออ โอเค
Carry our faith.
โอเค นี่ก็ตี พี่ดิกดูดีกว่าเขาได้อะไร ลบสี่แชมเปี้ยน ก็เอาเฟลิออสมา <coughs>
The young prince will be found.
They will sink here, dog. I've learned a trick or two.
ใบนี้ต้องบัฟเกินสองอ่ะ ใช่เหรอ เชี่ย
You won't leave a scratch.
อืม stat สี่สาม
The brighter my light, the stronger your shadow.
อืม เราหยิบอันนี้เพราะว่าผีเสื้อเราหมดแล้วถูกปะแล้วผีเสื้อมัน โง่แล้วด้วยเออผีเสื้อเราหมดแล้ว
Truth grows in flame.
โอเค
I am with you.
Fall by my sword!
Reach out, Aphelios.
เอ่อ โอเค โอ้ย
Keep faith.